ขอบุญบารมีของหลวงปู่สวงที่สิงสถิตอยู่ณแห่งนี้ขอโอกาสนี้ ได้เสี่ยงดวง
เขียนนะครับผมมือหลวงปู่ชี้ไปทางไหนนะครับ มือหลวงปู่ชี้ไปตรงนู้นนะครับผม
แล้วรถท่านผออยู่ตรงทางชี้เลย
รถท่านผอ.อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมตรงที่หลวงปู่ชี้ลงมาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปของหลวงปู่ชี้ลงมาด้านนี้นะครับผม ชี้ลงมาตรงนี้เลยก็คือตรงกับ ทะเบียนรถท่านผอ.นะครับท่านผู้ชม
หลวงนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้นะครับเราเดินทางมาที่อำเภอนะครับผมสังขะนะครับผมวัด สนสัทธารามนะครับผมวันนี้เรามาให้ท่านผอ.นะครับผมเป็นคนขอโชคขอลาภกับหลวงปู่สวงองค์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้
สวัสดีครับท่านผอครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เห็นถื อน้ำมาจะไปไหนต่อ
แนวทางงวดประจำวันที่16 ตุลาคมนะครับ
ครับ ก็ขอ สวัสดีทุกท่านนะครับ ไปส่งไปถึง FC ที่มาขอโชคขอลาภ บุญบารมีของพระเดชพระคุณหลวงปู่สวง วันนี้นะครับที่วัดสนสัทธาราม ซึ่งอยู่ณสถานที่ลานพุทธธรรม องค์สมเด็จ พระองค์หลวงปู่สวง องค์ใหญ่ที่สุดนะครับพระยืนที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่วัดสนสัทธาราม ก็ขอนำเรียนไปยัง ศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่สวงที่เคารพทุกท่านนะครับว่า วันนี้คณะของพวกเรา ได้มาขอพร เพื่อที่จะขอบารมีให้หลวงปู่สวง ได้ให้โชคลาภนะครับณโอกาสนี้ผมเป็นตัวแทนของคณะศิษยานุศิษย์ที่เคารพทุกท่านเพื่อที่จะมาขอโชคลาภให้บุญบารมีของหลวงปู่สวงได้บอก เลขที่แม่นๆนะครับเพื่อให้ ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะครับได้พ้นจากความยากจน ในโอกาสนี้ผมจะถือเอา สิ่งที่หลวงปู่สวงได้ เป็นสื่อกลางของสะพานบุญในวันนี้มี ขวด M100 นะครับแล้วก็ทางด้านน้ำนะครับที่จะไปบูชาและก็จุดธูปขอพร เลขจากหลวงปู่สวงให้หลวงปู่สวง ได้ดลบันดาลประทานพรให้บอกเลขแม่นๆนะครับเพื่อให้ ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะครับได้เสี่ยงดวงเพื่อที่จะขอโชคลาภจากหลวงปู่ณโอกาสนี้ครับ
ตามไปนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเราตามท่านผอ.ไปนะครับ
งวดเร็วป.47นะครับเข้าเต็มๆครับจุดหัวมูนะครับเลขโอเข้าเต็ม
เข้าไหมครับพี่ งวดที่แล้วเข้าเต็มๆเลยป่ะพี่
ครับ โอ้ท่าน หมดแล้วเข้านะครับ
งวดที่แล้วเข้าเต็มๆเลยนะครับ
จุด ครับ เข้าเต็มๆวันนี้มาดู มาโคหลวงปู่สวงนะครับ ใครเห็นคลิปนี้ใครกดสาธุนะครับกดแชร์ ได้โชคใหญ่โคหลวงปู่สวง
สาธุนะครับ FC ทุกท่านนะครับผมพระหลวงปู่สวง
องค์ใหญ่ที่สุดในโลก
ยืนขนาดใหญ่ที่สุดในโลกป่ะพี่
น่าจะใหญ่ที่สุดไม่มีที่ไหนใหญ่กว่า แกะสลักจากหิน ย้อนแสงไป
สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุวรรณโสภิกขวิเหติ มวัน ตัง สัพพตัง คูหยะอิมัง คาถะมหะ ขอบุญบารมีของหลวงปู่สวงที่สิงสถิตอยู่ณแห่งนี้ และเคยสิงสถิตอยู่ณที่แห่งใดได้เดินบันดาลประทานพร ผมจะขอโอกาสนี้ ได้เสี่ยงดวงขอบุญบารมีของหลวงปู่ ช่วย โดยบันดาลประทานพรผ่านสะพาน สิ่งที่พวกเราจะขอมีหนึ่งก็คือขอเลข สองก็คือขอเปิดจาก อยู่ในขวดนี้นะครับ ได้ให้แม่นๆนะครับเพื่อให้ลูกหลานได้บอกบุญไปยังพุทธศาสนิกชนที่เป็นคณะลูกศิษย์ลูกหาเพื่อที่จะได้มาทำบุญที่หลวงปู่ต่อไปนะครับ
สาธุครับผม
ขอถวาย ตอนนี้จุดนั่น
เปิด
เปิดเลยใช่ไหมครับ
เปิดเลยครับเปิด
เปิดถวายเลยเนาะ
เลขในฝาเอ็มร้อย
วงเล็บ ฝาเอ็มร้อย
สมบารมีก็เอาโอยโมปรับ นะโกนเจ้าโมรัวเฮยก็โอยปะปิงปะพลโอยโกนเจ้าบ้าน จัดปรารถนานะบัดบ้านโมทวีบอล บ้านบารมีก่อนเอาบ้านในปัจจัยเตาเธอสาอาสมหุยใน วัดในดองรุ่น วัด ว่าบอล เกิดก่อนเราเจียมเด้อบัดวันนี้ขมัดก็ซ่อมสาธุสาธุ
สาธุสาธุครับ
ฝาเอ็มร้อยเลขอะไร
เป็นเลขอะไรเนาะฝาเอ็มร้อยนะเลขอะไรเนาะ
โอ้มองเห็น
ให้อาจารย์แกบอกเลยก็ได้
ครับ
บอกเลยก็ได้ครับอาจารย์มัน
เลข120นะครับ
120นะครับผมฝาเครื่องดื่มนะครับผม
120ที่ฝาเครื่องดื่ม120นะครับ
120นะครับ16 ตุลาคมนี้อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม120 นะครับเลขฝาเครื่องดื่ม
ครับ 120 หลวงปู่สวงได้บอกอยู่ที่ อาสมของท่านนะครับอยู่ที่พระยืนใหญ่ที่สุดอยู่ที่ วัดสนสัทธารามนะครับอยู่ที่ตำบล สกาดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับเดี๋ยวเราขอดูเลขทูปที่พอจะจุดอีกครั้ง
ครับ
กันนะครับเพื่อ
เดี๋ยวรอเลขทูบนะทุกคน
ตอนนี้
รอดูเลขทูป
เตรียมทูบหน่อยเนาะ
เมื่อกี้เราได้เลขฝาเครื่องดื่มแล้วนะครับผม120นะครับผม กับหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ที่สุดนะครับผมองค์ยืนนะครับผม องค์ใหญ่ที่สุดนะครับ
20
ครับ
เลือกไปแล้วหนึ่งดอกนะครับ ไฟนะครับ ผมลืมเอาไฟมา
ดินเปียกนะคะ
ยืนกันเนาะ
ท่านผอนะคะ เอ็มร้อยหลวงปู่สวง
จุดก่อนก็ได้ครับท่านผอ จุดยากไหม
จุดแล้วก็
เทียนก่อน
เทียนไป
ติดไหมครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าปู่จะให้เลขตัวไหนนะครับผมกับเลขธูปนะครับวันนี้ 16 ตุลานะครับผมขอ นะครับ ภาวนาขอให้ตรงกันกับเลขฝาเครื่องดื่มนะครับ เราจะได้ลุ้นไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ตัวนี้จะแม่นต่อเนื่อง
น่าจะแม่น3 งวดนะครับ
กี่งวดซ้อนแล้วครับพี่นี่ที่ตรงนี้ที่ผอท่านมาขอ
ล่าสุด เซนดนตาเนาะ
แซนนตานะครับ37เข้า
ตรงๆเลย
ตรงๆเลยครับ
37 ตรงๆเลยนะครับ ที่ผ่านมานะครับ
งวดก่อนนู้นจุดได้37
เมื่อวันที่ 16 กันยาเนาะ
ครับ16 กันยา
16 กันยานะครับผมได้37 นะครับท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ 16 ตุลาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า นะครับ ปู่สวงจะให้ท่านผอเป็นเลขตัวไหนให้กับ FC เราได้เสี่ยงโชคนะครับผม
ช่วยบังลมก่อน ส่วน ทีมงานแอดมินตอนนี้ก็ค่อนข้างจะร้อน
ลมแต่ลมเย็น
เดี๋ยวเราชมวิวรอนะครับผม
อากาศร้อนแต่ลมเย็น
ลมเย็นนะครับผมเพราะว่าอยู่ติด ฝั่งน้ำนะครับผมมีหนองน้ำอยู่ด้านล่างนะครับท่านผู้ชม วิวสวยมากเลยนะครับผม
พิธีการตรงนี้ น่าจะใช้ได้เพราะว่าดูเลยทุลักทุเลมากเลย ครับ FC อดใจรอครับ ได้แน่ครับได้ชัวร์
ขนาด โอ้จุดยังยากเลยครับ
ใช่ครับ
เลขน่าจะคลังมาก
ใช่
จุดไม่ง่ายครับ
เห็นไหมหลวงปู่ชี้บอกว่ารอแป๊บนึง
รอแป๊บนึงหลวงปู่ชี้บอกเลข
ครับชี้บอกเลขอยู่ตรงนี้แหละเห็นไหมเนี่ย
ชี้บอกเลขตอนอัญเชิญมาเลขเข้าเต็มๆเลยนะครับ3 ตัวนี่
ปู่ชี้แล้วนะครับ
เข้า ตอนออกอะไร
ชี้แล้วรวยพี่ อ๋อหลวงปู่ชี้แล้วรวยนะครับชี้ลงตรงนี้เลยครับ
ชี้ก็มือ5เนาะ หนึ่งก็ชี้ มือ5 9 9 คนคือตอน
ตัวเลข
อัญเชิญหลวงปู่มา
มัดหน้าไหม สู้ร้อนไม่ได้
กันแหละ ทั้งคนทั้งโทรศัพท์
ซื้อลอตเตอรี่ได้ครับ จุดไปเยอะๆเลยครับจะได้ไหม้ไว
จะไม่หมด
โอ้สู้จริงๆครับ
ไอ้
ก็หลวงปู่น่าจะให้แหละช้าอดใจรอนิดนึง
ดูนะครับ FC เคยป่ะ
เคยมองเห็นแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ารอบๆหลวงปู่จะ มีตัวเลขอะไรให้เราหรือเปล่านะท่านผู้ชม
ๆโดย ผอเนาะ
ในระหว่างที่เรารอเลขธูปนะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับก็37เต็ม
หลวงปู่ชอบดูหนังกลางแปลงใช่ไหม
ท่านถูกเดี๋ยวก็จัดเต็มกันตรึม
ฟังลมค่อนข้างแรงนะอยู่ทางจุดนี้ ความสูงขึ้นมาจากพื้นประมาณ
ตอนนี้เป็นเลข2นะท่านผู้ชม
ได้แล้วคนไม่นะครับทุกคนตรงไหนดี
2
จะอยู่ไหมหลวงพ่อ
ตรงผ้านะ เลข2นะครับ
ลมแรงๆก็ดับ
กี่เลขฝาเครื่องดื่ม120นะครับตอนนี้เห็นเลข2แล้วนะครับผม ชัดเจนนะท่านผู้ชม
คนนะครับตอนนี้ก็
สาธุเด้อปู่เด้อขอให้เขาตรงๆนะปู่
มาส่งเลยครับทุกคน จะพามาส่งมาตรงนี้ซูมไว้ให้เลยนะ เข้ามาแล้วก็ฝากแชร์ด้วย
โอ้แป๊บนึงเนาะ
ท่านผู้ชมผมเห็นเป็นเลข2นะครับตรงนี้ชัดเจนนะครับ
อะไรครับ
เพื่อออกกระดาษไปเขียนตัวเลขไป
เดี๋ยวไปเอา
โอเคนี่ เขียนด้วย
ให้พอเขียนแล้ว
จุดได้แล้วเนาะ
ได้ครับ
ติดแล้วนะครับผม
รอ2 นาทีครับ ก็ หลวงปู่บอกแล้วน่าจะอยู่ฝั่งโน้นนะน่าจะอยู่ตรงนี้
ปู่ชี้แล้วนะครับ
โอ้โน่นบอก3242
ขีดไปนู่นบ่
ใช่ ใช่ไหม
อะไรเดี๋ยวขอ
มันทะเบียนรถพอ
เดี๋ยวดูเลขธูปก่อนค่ะถ้าตรงกันเดี๋ยว
ถ้าตรงกับทะเบียนรถพอจัดเต็มแน่นอน
ตรงกับทะเบียนชัดเจนเลย
ตัวแรกน่าจะเป็นเลข2เด้อถ้าไม่2ก็3แล้วนี่หัวไปนี่ เลขฝาเครื่องดื่มเราเลยนะเมื่อกี้120ใช่ไหมครับ
120ครับ
โอเคนะเขียนเดี๋ยวเรารอลุ้นนะครับรอลุ้นนะครับ อะไรนะพี่
พญาหงส์คู่นี้
พญาหงส์
พญาหงส์คู่หนึ่งคนเขานอนฝันว่าหลวงปู่สวงพาไปเที่ยว พอไปเที่ยวหลวงปู่บอกว่าอยากได้ รูปแบบนี้เนี่ย ชี้ไปที่พญาหงส์
ครับ
แล้วคนที่ฝันก็บอกว่าหลวงปู่ชอบแบบนี้แกไม่รู้ว่าพญาหงส์คืออะไรแต่รูปแบบนี้คืออะไร
ครับครับครับผม
แกต้องไปหาร้านนี่แกะสลัก ว่าจำได้
ใช่ครับ
ให้ เอามาถวายท่าน
120ครับ
คนที่ฝันก็เอามาถวายหลวงปู่จริงๆ
ครับครับ
มาเองครับหลวงปู่สวงไปเข้าฝันหนึ่งที่นะครับอยู่ชลบุรี
เดี๋ยวจะมี
ที่ไหนจำไม่ได้นะแต่ว่า
เข้าฝันแล้วก็ได้นำมาถวายปู่เลยแล้วก็มีโชค
ท่านอาจารย์
ที่วัดสนสัทธารามนี้ก็จะมีทุกปีนะครับ จะมีพิธีการกวนข้าวทิพย์นะครับก่อนที่จะ ออกพรรษา
อยากได้อะไร
ทางวัดก็จะได้แจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งผมจะนำเรียน
ให้โชคให้ลาภ
ต่อ ทีมงานของ YouTube ทั้งหลายนะครับ แล้วก็ผ่านไปยัง FC
ก็เป็นวัด
แล้วก็จะมาร่วมพิธีในการกวนข้าวทิพย์ต่อไปนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะตอนนี้เมื่อกี้ก็ได้ถวาย
ครับ
M100
ครับครับผม
นะคะตอนนี้ก็รอเลขธูป
รอเลขธูปนะครับ
จริงครับตัวแรก
ที่ผ่านมาในวันแซนโดนตา
วันแซนโดนตาบูชาบรรพบุรุษของ
ถ้าตัวที่สอง
ชาวกวยของตำบลกระเทียมนะครับ
รอแต่1 กับ0นั่นนะ
เขาก็มีการ
ตัวนั้น
ประสานสามัคคี3ชนเผ่านะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งชาวกวย แล้วก็ชาวเขมรแล้วก็ชาวลาวนะครับ เรามาได้ แห่กันนะครับทั้ง 21 หมู่ของตำบลกระเทียม แล้วก็มาประกอบพิธีในการ เส้น บวงสรวงเจ้าที่นะครับ แล้วก็ทุกๆปีนะครับจะแม่นมากเลยนะฮะและในปีนี้ มีท่านประธานนะครับก็คือท่านท้องถิ่นจังหวัดนะครับมาเป็นประธานในพิธี แล้วก็มีท่านนายกสมบัติเพชรกล้า รวมทั้งผม ก็ให้ท่านประธานจุด
120นะครับเลข
หัวหมูหนึ่งหัว แล้วก็ผมกับท่านนายกก็จุดอีกหนึ่งหัว ปรากฏว่าออกมานะครับทั้งสองหัวนี่ มีหนึ่ง
เห็นทีมงานบอกว่าธูปแตกแล้วนะครับท่านผู้ชม
29
เราจะมองบางคนก็จะเป็นศูนย์เลยนะเนี่ย ตัวที่สองนี่มัน
เลขอะไรตัวที่สองเนาะ
ไม่เก้าก็ศูนย์
เป็นเลข9เป็นเลข9
9บ่
มันสี่เนาะมันหนึ่งตัวที่สามมัน
เป็นเลขสี่ก็ได้
ตัวที่สามหรือมันสี่นะคะสองตัว
เลขเก้านะถ้ามองเป็นเพลินมันจะเป็นเลขศูนย์
ครับ ไหนล่ะ
คอมเมนต์ให้กำลังใจแอดมินกันด้วย
ตอนนี้294
4หรือเปล่า
4เลข4ครับ
เลข4เนาะเดี๋ยว
294นะครับ
เดี๋ยวเราจะเขียนสมุดให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ว่า294
เสียงฟ้าร้องนะครับตอนนี้นะครับ
ตัวที่สามบอกฟ้าร้องเลยครับ
ตัวที่สามบอกฟ้าร้องนะเมื่อกี้เนาะ
ตัวที่สามมาฟ้าร้องเลย
ฟ้าร้องเลยนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเพียงฟ้าร้องครับ294
เป็นเลขหนึ่งก็ได้ครับ
ชอบเล่นว่า
แต่โค้งๆหันไปทางทิศตะวันออกนะครับนี่
เลขอะไรพี่ตก
หันไปทางทิศตะวันออก
294
คล้ายๆว่าเลขจะออกหรือเปล่า
นั่นถือว่า294เนาะ
เพราะว่ามันโค้งนะ FC สังเกตดูมันโค้งมาทางขวา
ใครเห็นเลขอะไรกันบ้าง
เป็นเลข4ครับผม294นะครับ
4
หรือไม่ก็264เนาะกับหัว
ไม่เร็วมากไหม
ครับ
แต่ถ้ามันขาดมันก็เป็นเลข0
100ก็
4ก็ไม่ออก
ตัวที่สองเนี่ยถ้ามองทางข้างมันจะเป็น0ถ้ามองตรงๆมันจะเป็นเลข 9
294
ถ้าดูดีๆตัวที่สองหายไปแล้ว
ตัวที่สองหาย
สองหาย
เหลือ24
เหลือ24เอ้าตัวที่สองไม่หายไปเลยนะ
ตัวที่สองหายเลย
อันนี้มันหายเองเด้อ FC เด้อไม่ใช่จะได้แค่สองตัวบ่
ตัวที่สองหายนะครับ
ตัวที่สองหายเฉยตัวเปลี่ยน
เลขเก้าหายใช่ไหม
เลขเก้าหายเหลือแค่24
เลข9ค่อยๆหายไปแล้วนะครับ
หายไปแล้วนะครับ24
จริงครับทุกคน
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเลย
เอาไว้ให้แค่ตัวบนกับตัวล่างนะครับ
24
24นะครับ
ตัวกลางหายครับ
ไม่ค่อยได้เจอนะแบบนี้นะ
หายไปต่อหน้าต่อตาเลยครับผม
ตัวเลขสองตัวที่สอง
หายต่อหน้าต่อตาเลยนะครับผม
เอาปากกาเขียนนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็เหลือแค่เลข2กับ
2เลข4
ถ้ามองเป็นตัวเดียวก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งแล้วมั้งนะโดด
24โอเคปะไปให้ท่านผอ.เขียนให้นะครับผมชัดเจนครับ24นะครับ
เขียนให้ผอ.
หลวงปู่น่าจะไม่ให้หรือเปล่าเนาะ
ครับหลวงปู่น่าจะให้2ตัวเนาะครับผม
เลขธูปก็ออกมาแล้วเนาะ
ครับผม
ครับผม
ก็เรียนไปยัง FC ที่เคารพทุกท่านนะครับในการมาขอพรจากหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ที่วัดสนสัทธารามในวันนี้นะครับได้เลขที่ออกนะครับก็เราจุดแล้วนะครับก็เลขที่ออกมาแล้วก็ยังเลขชัดเจนก็อยู่ที่เลข2นะครับเลข2แล้วก็ส่วน2ตัวล่างก็เห็นแล้วก็หายแล้วก็หายนะครับสุดท้ายก็เลยได้มาเป็น22แล้วก็24แล้วก็294นะครับ24 294ส่วนเลขฝา M100 ก็120นะครับ
ครับผม
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้เสี่ยงดวงโดยใช้บารมีที่เราได้สร้างที่เราได้ทำก็ขอบุญบารมีของพระเดชพระคุณหลวงปู่สวงที่พวกเราเคารพนับถือได้โดยบันดาลประทานพรนะครับและก็บารมีของหลวงปู่เจียมบารมีของหลวงปู่ธรรมรังสีได้ช่วยโดยบันดาลประทานพรให้ทุกท่านได้พบกับโชคลาภสิ่งที่ประเสริฐที่สุดก็คือโชคลาภที่พวกเราตั้งใจไว้ทุกท่านนะครับขอขอบคุณครับ
สาธุครับขอบคุณครับผม ขอบคุณท่านผอ.นะครับผมที่ จุดนะครับผมรางวัลให้เราวันนี้นะครับเสี่ยงโชคนะครับผม16 ตุลาคมนะครับผมตัวเลขนะครับผมก็จะเห็นกันนะครับผมว่าตอนที่จุดธูปเลข9หายนะท่านผู้ชมก็เหลือ24นะครับส่วนใครที่เห็นเลข9ตอนแรกก็อยากจะนำไปเสี่ยงโชคก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับผม294 9หายเหลือ24แล้วก็ฝาเครื่องดื่มนะครับผม120นะครับผมก็เอาไว้เป็นแนวทางให้กับ FC นะครับผมวันนี้นะครับผมท่านผอ.เขาบอกว่า เลขตรงกับเลขทะเบียนรถผอ.เลยใช่ไหมครับ
แต่เลขของผมนะครับ3242นะครับ
อ๋อก็ตรงกับเลขทะเบียนรถที่ผอ.ขับมาเมื่อกี้เลย
ครับ3242เลขทะเบียนรถของผม สำหรับรถที่ผมนั่งมานี้นะครับตั้งแต่สมัยหลวงปู่เจียมอยู่ก็นั่งรถคันนี้นะครับ เวลามารับญาติโยมนะครับที่มาแสวงบุญ ก็มาขอบารมีของหลวงปู่ที่ศาลาพุทธ ศาลาอติสโยนะครับผมก็จะรับหลวงปู่นั่งรถคันนี้แหละครับ ครับครับ
บังเอิญมาถ่ายพอดี
ครับผม
ตอนที่จุดธูปก็ลมแรงมากเลยนะ
ทะเบียนรถ
ครับครับผม
หลวงปู่ชอบเล่นว่าว
ครับ
ครับครับ
และตอนตัวเลขที่3มาตัวเลขที่3เลข4มาเนี่ยฟ้าร้องเลย
ครับ
ฟ้าร้อง
ฟ้าร้องเลยพอเลข4ออกมาปุ๊บฟ้าร้องเลย
ครับผม
ครับผม
ก็สาธุสาธุสาธุนะครับลาภลอย มานะครับ3242นะครับ
3242 ทะเบียนรถนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราลงไปดูทะเบียนรถท่านผอ.เนาะ
ครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับครับครับ
ท่านผู้ชมสังเกตนะครับผมมือหลวงปู่ชี้ไปทางไหนนะครับ มือหลวงปู่ชี้ไปตรงนู้นนะครับผม รถท่านผอ.อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมตรงที่หลวงปู่ชี้ลงมาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดู ตัวเลขนะครับผมทะเบียนรถของท่านผอ.นะครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับว่า
ต้องลึกไปจอดอยู่
เลขธูปตรงกับรถท่านผอ.จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม
70
ถ้าเราดูจากมุมล่างนะครับขึ้นไปด้านบนก็จะเห็นมือของหลวงปู่ชี้ลงมาด้านนี้นะครับผม ชี้ลงมาตรงนี้เลยก็คือตรงกับ ทะเบียนรถท่านผอ.นะครับท่านผู้ชม จุดธูปได้294หรือว่า24นะครับ ทะเบียนรถท่านผอ.ก็4224โอ้ย242 3242ก็ยังอยู่ในเลขธูปตรงๆเลยนะครับผม24นะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมเป็นแนวทางนะครับผมวันนี้นะครับหลวงปู่ชี้มาตรงนี้เลย นะครับ
มาที่รถเลยครับ
ครับผมโอเคแล้วก็สาธุสาธุครับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับผมก็สาธุนะครับขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภเด้อนะครับผมกับหลวงปู่สวงนะครับผม สวัสดีครับ